เคลียร์จากปากซาร่า ปมความรักสับสน ขอโทษแพท ทำให้เข้าใจผิด ทำเอาโซเชียลงงเป็นไก่ตาแตก เมื่อดีเจบุ๊กโกะเผยว่าได้พูดถึงกับเพื่อนสนิทของซาร่าอย่างแพทณปภา บอกว่าเขาไม่ได้เลิกกัน ที่สำคัญตอนนี้กลับมาคุยกัน ให้เวลากันและกัน ซึ่งไม่ได้เลิกกันตั้งแต่แรก อาจจะเป็นการสื่อสารพลาด ฝ่ายชายคิดว่าเลิก แต่คุณซาร่าบอกไม่ได้เลิก ด้านแพทถามว่าบอกมาคำเดียวสั้นๆ เลิกหรือไม่เลิก ซาร่าบอกว่าไม่เลิก ล่าสุดทางอินสตาแกรมของวันบันเทิง ได้โพสต์คลิปสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์จากปากซาร่าว่า มันเป็นสิ่งที่ซาร่าผิดเองที่ไม่ได้พูดเคลียร์ว่าเฮ้ย มันคือคำว่าเลิก แต่ซาร่าไม่กล้าใช้คำว่าเลิก แค่ใช้คำว่าขอเป็นเพื่อนกันก่อน จึงทำให้แพทณปภาเลยคิดว่ามีความหมายว่ายังไม่ได้เลิกกัน โดยซาร่าขอพูดจากปากตัวเองแล้วกัน เพราะว่าไหนๆเราเป็นคนเริ่ม ก็ต้องขอเป็นคนจบแล้วกัน ความสัมพันธ์กับเต้ยณตอนนี้เหมือนเชือกที่ดึงจนตึงมากๆ ถ้าเกิดดึงต่อไปยังไงก็ขาด จึงตัดสินใจขอหย่อนมันหน่อย ซึ่งซาร่าเชื่อว่าพอได้เป็นเพื่อน มันมีโอกาสที่จะเข้าใจกัน เพราะระยะเวลาที่คบกัน สิบสี่ ปี มันค่อนข้างยากที่จะตัดขาดกันเลย ณ ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกัน และเป็นเวลาที่ดีที่ได้ทบทวนอะไรหลายๆอย่างส่วนสภาพจิตใจยอมรับเสียใจสุดๆ ตอนนี้รู้สึกโหวง ไม่อยากทำงาน ไม่อยากยิ้ม พูดแล้วมันคิดถึงแหละ แต่ซาร่าคิดว่ามันดีที่สุดแล้วในความสัมพันธ์ณปัจจุบันนี้ที่ขอห่างกันก่อน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ